เรียนคุณครูที่เคารพวันนี้กลุ่มของข้าพเจ้าจะนำเสนอตารางการเช็คสินค้าลิปสติกค่ะ โดยมีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมา เนื้อทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธิชา ทิพย์เนตรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kusuma Janthapanya ค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะในแผ่นที่1ของเรานะคะ ก็คือข้อมูลการเช็คสต็อกสินค้าลิปของเรานะคะ เราจะหามาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็จะมีนะคะ พนักงานราคาสีเบอร์ของลิปค่ะ แล้วก็รหัสสินค้าวันหมดอายุวันผลิตค่ะ ค่ะจากข้อมูลในแผ่นที่1นะคะ ที่เราหามาจากทางอินเทอร์เน็ตเราก็จะนำมารวบรวมในรูปแบบของตารางค่ะ ตารางข้อมูลการเช็คสินค้าลิปสติกของเรานะคะเราก็จะจัดออกมาเป็น3ตารางค่ะ ก็คือตารางข้อมูลพนักงาน ตารางข้อมูลสินค้า ตารางการเช็คสินค้าค่ะ ตารางข้อมูลพนักงานนะคะ ก็จะมีรหัสพนักงานค่ะที่เป็นคีย์หลัก ชื่อพนักงานค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะที่เป็นคีย์รอง อายุค่ะ ตารางข้อมูลสินค้าของเรานะคะ ก็จะมีรหัสสินค้าค่ะที่เป็นคีย์หลัก สีนะคะที่เป็นคีย์รอง มี ราคาค่ะ วันหมดอายุค่ะ การเช็คสินค้านะคะ ก็จะมีลำดับค่ะที่เป็นคีย์หลัก รหัสพนักงานที่เป็นคีย์รองค่ะ รหัสสินค้าที่เป็นคีย์รองค่ะบล็อกสินค้าแถวและจำนวนค่ะ
ค่ะ การที่ตารางข้อมูลพนักงานกับข้อมูลสินค้านะคะ จะสามารถเชื่อมโยงกันได้ก็ต่อเมื่อมีการเช็คสินค้าขึ้นมาค่ะ โดยการที่เราให้รหัสพนักงานที่เป็นคีย์หลักของตารางข้อมูลพนักงานมาเป็นคีย์รองในตารางการเช็คสินค้าค่ะ และให้ รหัสสินค้าที่เป็นคีย์หลักของตารางข้อมูลสินค้ามาเป็นคีย์รองอีกตัวหนึ่งของตารางการเช็คสินค้าค่ะ
ใบที่ 3 นะคะก็คือโครงสร้างข้อมูลนะคะ ตารางที่ 1 คือตารางพนักงาน ข้อมูลก็จะมีรหัสพนักงาน ชื่อพนักงาน เบอร์โทรศัพท์ อายุค่ะ รหัสพนักงานชนิดข้อมูลเป็นตัวอักษร รูปแบบข้อมูลเป็นตัวอักษร E ตามด้วยตัวเลข 3 หลักเรียงติดกันค่ะ ขนาดข้อมูลคือ 4 ตัวนะคะ ชื่อพนักงานนะคะก็จะเป็นชนิดข้อมูลคือตัวอักษร รูปแบบข้อมูลคือตัวอักษรสามารถมีอักขระว่างแทรกอยู่ในข้อมูลได้ค่ะ ขนาดข้อมูลไม่เกิน 30 ตัวนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ชนิดข้อมูลเป็นตัวเลข รูปแบบข้อมูลเป็นตัวเลข 10 หลักเรียงติดกันไม่สามารถมีอักขระว่างแทรกอยู่ได้ค่ะ ขนาดข้อมูลนะคะคือ 10 ตัวค่ะ อายุค่ะ ชนิดข้อมูลเป็นตัวเลข รูปแบบข้อมู เป็นตัวเลข2หลักเรียงติดกันไม่สามารถมีอักขระว่างแทรกอยู่ได้ค่ะ ขนาดข้อมูลคือ2ตัวค่ะ ค่ะตารางลิปสติกนะคะ ข้อมูลก็จะมีรหัสสินค้าสีราคาวันหมดอายุค่ะ รหัสสินค้าชนิดข้อมูลเป็นตัวอักษรค่ะรูปแบบข้อมูลเป็นตัวอักษร G ตามด้วยตัวเลข4หลักเรียงติดกันขนาดข้อมูลคือ5ตัวค่ะ สีนะคะชนิดข้อมูลตัวคือตัวอักษรค่ะรูปแบบข้อมูลคือตัวอักษรเรียงติดกันไม่สามารถมีอักขระว่างแทรกอยู่ได้ค่ะขนาดข้อมูลไม่เกิน15ตัวนะคะ ราคาค่ะชนิดข้อมูลเป็นตัวเลขรูปแบบข้อมูลเป็นตัวเลข3หลักเรียงติดกันไม่สามารถมีอักขระว่างแทรกอยู่ได้ค่ะขนาดข้อมูลคือ3ตัวเลขนะคะ วันหมดอายุค่ะชนิดข้อมูลเป็นวันที่ รูปแบบข้อมูลเป็นวันเดือนปีค่ะขนาดข้อมูลคือไม่เกิน20ตัวนะคะค่ะตารางการเช็คสินค้านะคะ ข้อมูลก็จะมีลำดับรหัสพนักงานรหัสสินค้าล็อกสินค้าแถวจำนวนคงเหลือต่อทั้งหมดค่ะ ลำดับนะคะชนิดข้อมูลคือตัวเลขรูปแบบข้อมูลคือตัวเลขเรียงติดกันไม่สามารถมีอักขระว่างแทรกอยู่ได้ค่ะขนาดข้อมูลนะคะไม่เกิน3ตัว รหัสพนักงานนะคะชนิดข้อมูลก็คือตัวอักษรรูปแบบข้อมูลก็คือตัวอักษร E ตามด้วยตัวเลข3หลักเรียงติดกันค่ะขนาดข้อมูลก็คือ4ตัวค่ะ รหัสสินค้านะคะ ชนิดข้อมูลคือตัวอักษรรูปแบบข้อมูลคือตัวอักษร G ตามด้วยตัวเลข4หลักเรียงติดกันค่ะขนาดข้อมูลคือ5ตัวค่ะ ล็อกสินค้านะคะชนิดข้อมูลคือตัวเลขรูปแบบข้อมูลก็คือตัวเลขเรียงติดกันไม่สามารถมีอักขระว่างแทรกอยู่ได้ค่ะขนาดข้อมูลคือ2ตัวค่ะ แถวนะคะ ชนิดข้อมูลก็เป็นตัวเลขค่ะรูปแบบข้อมูลเป็นตัวเลขเรียงติดกันไม่สามารถมีอักขระว่างแทรกอยู่ได้ค่ะขนาดข้อมูลคือ1ตัวค่ะจำนวนคงเหลือต่อทั้งหมดนะคะชนิดข้อมูลเป็นตัวเลขนะคะรูปแบบข้อมูลเป็นตัวเลขเรียงติดกันสามารถมีอักขระว่างแทรกอยู่ในข้อมูลได้ค่ะขนาดข้อมูลก็คือ5ตัวค่ะ
แผ่นที่ 4 นะคะ มีทั้งหมด 3 ตารางค่ะ ตารางที่ 1 นะคะ ชื่อว่าตารางพนักงานนะคะ มีทั้งหมด 4 คอลัมน์ค่ะ คือ รหัสพนักงาน ชื่อพนักงาน เบอร์โทรศัพท์ และอายุค่ะ คนที่ 1 นะคะ มีรหัสพนักงานคือ E001 ชุติมาเนื้อทองค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0943572324 ค่ะ และมีอายุที่ 21 ปีค่ะ คนที่ 2 ค่ะ รหัสพนักงานคือ E002 Kusuma Janthapanya ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 065-052-0041 ค่ะ อายุนะคะ 22 ปีค่ะ คนที่ 3 นะคะ E003 ชลธิชา ทิพย์เนตรค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 093-345-4371 ค่ะ อายุอยู่ที่ 23 ปีค่ะ ในส่วนตารางของลิปสติกนะคะ มีทั้งหมด 4 คอลัมน์ค่ะ คือรหัสสินค้า สี ราคา และวันหมดอายุค่ะ รหัสสินค้าตัวแรกนะคะคือ G1101 สีแดงเข้มค่ะ ราคา 129 บาท วันหมดอายุนะคะ วันที่ 12 มกราคม 2566 ค่ะ สินค้าตัวที่ 2 นะคะ มีรหัสสินค้าคือ G1102 ค่ะ สีแดงเชอรี่ ราคาอยู่ที่ 149 บาทนะคะ วันหมดอายุ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ สินค้าตัวที่ 3 ค่ะ G1201 ค่ะ สีชมพูพันธุ์นะคะ ราคาอยู่ที่ 119 บาทค่ะ วันหมดอายุ 30 พฤษภาคม 2572 ค่ะ ส่วนของสินค้าตัวที่ 4 นะคะ รหัสสินค้าคือ G1202 สีชมพูลูกค่ะ ราคาอยู่ที่ 139 บาท วันหมดอายุวันที่ 23 กรกฎาคม 2572 ค่ะ สินค้าตัวต่อไปนะคะ รหัสสินค้าคือ G1301 ค่ะ สีส้มขิง ราคาอยู่ที่ 189 บาท วันหมดอายุนะคะ 28 มิถุนายน 2568 ค่ะ และสินค้าตัวสุดท้ายนะคะ G1302 ค่ะ สีส้มอัมพันธ์ ราคาอยู่ที่ 159 บาท วันหมดอายุนะคะ 21 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ในส่วนของตารางการเช็คสินค้านะคะ มีทั้งหมด 6 คอลัมน์ค่ะ คือลำดับ รหัสพนักงาน รหัสสินค้า ล็อกสินค้า แถว และจำนวนคงเหลือต่อทั้งหมดค่ะ ลำดับที่ 1 นะคะ รหัสพนักงาน E001 รับผิดชอบ รหัสสินค้า G1101 ล็อกสินค้านะคะคือ 01 แถวที่ 1 จำนวนคงเหลือต่อทั้งหมดคือ 12 ต่อ 24 ค่ะ ลำดับที่ 2 ค่ะ รหัสพนักงาน E001 รับผิดชอบ G1102 ล็อกสินค้าที่ 1 แถวที่ 2 จำนวนคงเหลือต่อทั้งหมดคือ 18 ต่อ 24 ค่ะ ลำดับที่ 3 E002 รับผิดชอบ G1201 ล็อกสินค้าที่ 02 แถวที่ 1 จำนวนคงเหลือต่อทั้งหมดคือ 11 ต่อ 24 ค่ะ ลำดับที่ 4 นะคะ E002 รับผิดชอบ G1202 ล็อกที่ 02 แถวที่ 2 จำนวนคงเหลือต่อทั้งหมดคือ 20 ต่อ 24 ค่ะ ลำดับที่ 5 นะคะ E003 รับผิดชอบ G1301 ล็อกที่ 03 แถวที่ 1 จำนวนคงเหลือต่อทั้งหมดนะคะคือ 23 ต่อ 24 ค่ะ และลำดับที่ 6 นะคะ E 003 รับผิดชอบ G 1302 ในล็อกที่ 03 แถวที่ 2 ค่ะจำนวนคงเหลือต่อทั้งหมดคือ 8 ต่อ 24 ค่ะ
ค่ะ กลุ่มของข้าพเจ้านะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ